เมืองงามสามวัฒนธรรม
ศูนย์ฮาลาลเลิศล้ำ
ชวนน้อมนำศรัทธา
ถิ่นธรรมชาติงามตา
ปัตตานี
สันติสุขแดนใต้
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวดารีนา เจ๊ะมามะ
และดิฉันนางสาวชนิดาเอี่ยมสนิท พวกเราสองคนนะคะ เป็นผู้ดำเนินรายการสารคดีเรื่อง
ความงดงามท่ามกลางความหลากหลายค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สถานที่เอ่อเก่าแก่ แล้วก็มีความเป็นมาที่ยาวนานแห่งหนึ่งในจังหวัดปัตตานีค่ะ นั่นก็คือ
มัสยิดกรือเซะนั่นเองค่ะ
มัสยิดกรือเซะเป็นมัสยิดเก่าแก่อายุกว่า ห้าร้อย ปี ตั้งอยู่ริมถนนสายปัตตานีนราธิวาส หรือทางหลวงแผ่นดินสาย สี่สิบสอง บริเวณบ้านกรือเซะ ห่างจากตัวเมืองปัตตานีประมาณ เจ็ด กิโลเมตร อยู่ที่ตำบลตันหยงลุโละ อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานี
ค่ะ มัสยิดกรือเซะนะคะ เป็นสถานที่ที่สำคัญแห่งหนึ่งในจังหวัดปัตตานีนะคะ และเป็นสถานที่ที่มีเรื่องเล่าแล้วก็ประวัติความเป็นมาอย่างยาวนานค่ะ
ซึ่งทุกๆเทศกาลที่เกี่ยวข้องกับศาสนาอิสลามนะคะ ผู้คนก็จะมักมารวมตัวกันที่นี่เพื่อทำกิจกรรมที่ก่อให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั่นเองค่ะ ทุกคนอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเรื่องเล่าหรือว่าเรื่องราวของมัสยิดกรือเซะเป็นอย่างไร
อืมพวกเราสองคนก็อยากรู้เหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะ
งั้นเราไปถามผู้รู้กันเลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้อยู่กับผู้รู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของมัสยิดกรือเซะแล้วนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ขอให้ตัวอายแนะนำชื่อก่อนค่ะ
กับผมนายเดราเซจิ เป็นผู้เป็นเป็นคนดูแลมัสยิดที่นี่แล้วก็เป็นในฐานะเป็นตุสยะ
ค่ะ เราก็อยากจะรู้ว่าความเป็นมาของมัสยิดกรือเซะเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
มัสยิดกรือเซะนี่เป็นที่เราลือกันว่าอายุประมาณห้าร้อยกว่าปี แต่เป็นมัสยิดสมัยสมัยไหนจำไม่ได้แต่ผู้ที่สร้างมัสยิดนี้ชื่อมุสตาฟา มุสตาฟาชาลูกลูกชายของราชเจ้าราชกุณี
แล้วตัวอายะเนี่ยดูแลมัสยิดกรือเซะนานแค่ไหนแล้วคะ
อ๋อประมาณเจ็ดแปดเดือนไม่ใช่เจ็ดแปดปีเจ็ดแปดเดือนเพราะว่าคนเก่านั้นเสีย
อ๋อเจ็ด
แทมาเพิ่งเพิ่งมาอยู่นี่เพราะว่าไม่มีคนจะมาอยู่ในฐานะตุสยะนี่มันคนหาคนอยู่ลำบากมันต้องอยู่ที่จิตใจด้วย แล้วก็อัลลอฮ์เชิญมาด้วย จะมาอยู่ที่นี่มันลำบากมาที่มัสยิดนี่ทุกคนจะอยู่แต่ต้องอยู่ที่ใจเราด้วยและอัลลอฮ์ตะอาลาเชิญมาด้วย อะไร
ค่ะ ก็อยากจะถามตัวอายุอีกว่าเอ่อมัสยิดแห่งนี้มีการทำการละหมาดเอ่อด้วยไหม
มีการละหมาดแต่ละหมาดห้าเวลาจะมาอันนี้ไม่ได้ทำเพราะว่าละแวกนี้ในหมู่บ้านหมู่บ้านคือหมู่สามนี่มีมัสยิดแล้วหมู่หนึ่งหมู่สองมีมัสยิดกลางอยู่แล้วเลยไม่ไม่ละหมาดมัสยิดมามัสยิดนี่ไม่ได้ทำการละหมาดญุมอะห์ ยกเว้นว่าห้าเวลาทำ
เอ่อแล้ว ช่วงไหนที่คนส่วนใหญ่จะมาเยี่ยมชมมัสยิดแห่งนี้คะ
อันนี้ช่วงนี้ช่วงโควิดนี่ไม่มีคนเพราะว่าช่วงส่วนมากจะมีคนมาเลมาคนอินโดแล้วก็ คนต่างประเทศนี่ ส่วนมากจะมาคนที่พูดภาษาอังกฤษนะบางทีเราพูดยูยูไอไอแบบนั้นมาแต่ความเข้าใจ ภาษาใบ้ก็มีนะแต่ว่าแต่คนส่วนมากถ้าไม่ติดโรคโควิดเนี่ย มาเลเซียส่วนมากจะมา คนรัฐเกดะ สายบุรีกระดอ แล้วก็ ช่วงโควิดเนี่ยพอ รัฐบาลเปิดให้การท่องเที่ยวได้คือส่วนมากที่จะมาช่วงนี้ คนกรุงเทพส่วนมากที่เป็นอิสลามที่เป็นจีนที่เป็นพุทธก็มาก็มาไม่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 ว่าจะ นับถือศาสนาใดก็ได้ คนที่มานี่ส่วนมากเป็นจะมาเที่ยวโบราณสถานจะมาดูของที่ สมัยก่อนกรุงศรีอยุธยา
ถึงแม้ว่าสถานที่แห่งนี้นะคะ เป็นสถานที่ที่สำคัญของศาสนาอิสลามนะคะ แต่ว่าคนต่างศาสนาอื่นนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาเยี่ยมชมเข้ามาศึกษาหาความรู้ได้เช่นกันค่ะ
มัสยิดกรือเซะ มีชื่อเรียกอีกอย่างว่า มัสยิดปีตูเกอร์บัง เป็นการเรียกชื่อตามประตูมัสยิด ซึ่งมีลักษณะเป็นวงโค้งแบบโกธิกของชาวยุโรป และแบบสถาปัตยกรรมของชาวตะวันออกกลาง มัสยิดกรือเซะเป็นมัสยิดที่ก่อสร้างไม่เสร็จสมบูรณ์ เรื่องเล่าส่วนใหญ่กล่าวว่า เป็นการโดนคำสาปแช่งของเจ้าแม่ลิมกอเหนี่ยว แท้ที่จริงแล้ว เหตุผลที่มัสยิดกรือเซะสร้างไม่เสร็จ ที่เราได้เห็นในปัจจุบันนี้ มัสยิดกรือเซะเคยสร้างเสร็จสมบูรณ์มาก่อน เป็นการสร้างด้วยอิฐสีแดง แล้วนำเปลือกหอย น้ำตาลแว่น เปลือกไข่ ข้าวเหนียว น้ำผึ้ง มาผสมกัน แล้วมาแปะให้อิฐสามารถเกาะตัวให้แข็งแรง แล้วนำทองมาทำเป็นโดมมัสยิด ซึ่งทำให้มีเหตุการณ์การเผามัสยิดเกิดขึ้น เพื่อที่จะเอาทองคำจากโดมของมัสยิด ทำให้มัสยิดได้รับความเสียหาย และไม่มีการซ่อมแซมแบบสมบูรณ์ เหตุผลเพราะเพื่อที่จะทำให้เป็นโบราณสถานของเมืองปัตตานี จึงทำให้มัสยิดกรือเซะเป็นมัสยิดที่สร้างไม่เสร็จจนถึงปัจจุบัน
ค่ะ ก็อยากจะถามค่ะว่าเอ่อความรู้สึกของการเป็น ยังไงบ้างมาที่ได้มาเยี่ยมชมมัสยิดกรือเซะ
ค่ะก็ดีใจค่ะ เพราะว่าที่นี่ก็ถือว่าเป็นโบราณสถานของอ่าคนชาวปัตตานีค่ะ แล้วก็ อ่าถ้า ความรู้สึกจริง ๆ ก็อยากจะชวนเชิญชวนนะคะให้ทุกคนนะคะได้มาเยี่ยมชมที่นี่ เพราะว่าเอ่อถือได้ว่าที่นี่เป็น เขาเรียกว่าเอ่อ อ่าเป็นที่สำคัญของ ชาวปัตตานีเลยก็ว่าได้ค่ะก็ดีใจค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ในฐานะที่พี่เป็นคนต่างศาสนิกนะคะเออพี่มีความรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาเยี่ยมชมมัสยิดกรือเซะ
ครับผม ครับผมมัสยิดกรือเซะเองเนี่ยก็ เอ่อผมเป็นคนชอบประวัติศาสตร์นะครับ ก็เคยเป็นศูนย์กลาง เอ่อของปัตตานีมาก่อนนะครับ แล้วก็สร้างขึ้นเนี่ยมายาวนานกว่า สี่ร้อย ปีเนาะประมาณปี สองพันหนึ่งร้อย นะครับ ซึ่งก็สร้างไม่สำเร็จ เพราะว่าอาจจะมีด้วยตำนานหรืออะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ แต่ว่าก็ผ่านร้อนผ่านหนาวนะครับ แล้วก็เอ่อมีเรื่องราวต่างๆ มากมายนะครับ ซึ่งใครเนี่ยที่ได้มาปัตตานีมาทางภาคใต้เนี่ยก็พลาดไม่ได้ที่จะต้องมาสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็คือเป็นแลนด์มาร์คหลัก ๆ เลยนะครับ อ่าครับผม
ค่ะต่อไปแล้วความรู้สึกของพี่นะคะ
อย่างแรกนะครับ อย่างแรกก็คือว่าเมื่อเราเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นว่า เอ่อจังหวัดภาคใต้เองเนี่ยก็เป็นดินแดนพหุวัฒนธรรมนะครับ ก็คือมีหลายศาสนาด้วยกันนะครับ อย่างข้างๆนั้นก็จะเป็นเจ้าแม่ลิมกอเหนียวเนาะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็เป็นศาลเจ้าเอ้ยเป็นไม่ศาลเจ้าตรงนี้เป็นมัสยิดกรือเซะนะครับ ซึ่งก็เป็นสองศาสนานะครับอยู่ด้วยกันนะครับ ก็มีความหลากหลาย แล้วก็อยู่ด้วยกันอย่างสันตินะครับ ก็รู้สึกประทับใจนะครับ แล้วก็เอ่อได้เรียนรู้เรื่องราวทางประวัติศาสตร์นะครับมากมายนะครับ ทั้งของอิสลาม แล้วก็ทั้งของคนจีนพ้นทะเลที่อาศัยอยู่ในปัตตานีนะครับ รวมถึงสถาปัตยกรรมเองเนี่ยก็เอ่อมีความสวยงามนะครับ แล้วก็มีคุณค่าทางด้านโบราณคดีครับผม ครับ
มีอะไรอยากฝากเอ่อผู้คนที่ดูคลิปนี้ไหมคะ
อ๋อผู้คนที่ดูคลิปนี้นะฮะก็อย่างที่หนึ่งเลยนะครับ ก็หลายคนนะครับคิดว่า ส่วนภาคใต้เนี่ยอาจจะไม่ปลอดภัยบ้างอะไรบ้างยังไงนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยหากใครได้มาสัมผัสนะครับ อย่างผมเนี่ยก็มาหลายรอบแล้วนะครับ ก็จะบอกว่าทุกอย่างเนี่ยก็คือเหมือนปกตินะครับ เหมือนเมืองทั่วไปนะครับ แล้วก็ผู้คนเนี่ยก็เป็นมิตรนะครับ แล้วก็เป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับ ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเอ่อดินแดนตรงนี้เนี่ยมี รวมไปด้วยทั้งวัฒนธรรมแล้วก็ธรรมชาตินะครับ ดังนั้นเนี่ยก็อยากที่จะให้พี่น้องคนไทยเนี่ยในส่วนอื่นๆนะครับของประเทศไทยเนี่ยได้มาเยี่ยมชมนะครับปลายขวานของเรานะครับที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับไม่ใช่แค่ปัตตานีอย่างเดียวเนาะยังมียะลานะครับนราธิวาสอีกนะครับครับผม
ค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดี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 ครับครับผม
อืมเรามาถึงมัสยิดกรือเซะกันแล้วเป็นไปได้หรอที่เราจะพลาดกับการเซลฟี่
ต้องไม่พลาดอยู่แล้วสิ
ใช่ งั้นก็ไปกันเลย
Kiri ditindas, dianiayai oleh Fadurjana. Melayu menunggu kedatangan pembela yang bisa membela dan menyelamatkan.
สุดท้ายนี้พวกเราก็อยากเชิญชวนทุกคนมาเยี่ยมชมหรือว่ามาศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของมัสยิดกรือเซะได้นะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
Yang bisa membela dan menyelamatkan.